What do you know about E L Program?
หลักสูตรเนี้ยก็จะมีแบ่งเป็นสองแผนการเรียนค่ะ ทั้งสองแผนการเรียนก็จะเรียนสี่ปีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแผนการเรียนแรกอะค่ะ
อืม
ก็จะเรียนเออจะไปจีนปีเดียวก็คือปีหนึ่งปีสองเรียนที่ไทย ส่วนปีสามก็คือบินไปเรียนที่จีนค่ะ ไปเรียนมหาวิทยาลัยกวางชีค่ะ ส่วนปีสี่ก็กลับมาเรียนที่ไทยค่ะ
อืม
ส่วนแผนการเรียนที่สองนะคะ
อืม
ปีหนึ่งจะเรียนที่ไทย ส่วนปีสองกับปีสามจะไปเรียนมหาวิทยาลัยกวางชีเหมือนกันค่ะ ส่วนปีสี่ก็จะกลับมาเรียนที่ไทย แต่เอ่อหลักสูตรที่สองค่ะ ก็จะได้สองใบปริญญาคือที่ไทยกับที่จีนนะคะเอ่อคุณสมบัติของนักธุรกิจนะคะ ก็ต้องมีไหวพริบที่ดีค่ะ แล้วก็คิดนอกกรอบ แล้วก็มีความอดทน ความขยัน แล้วก็มี connection ค่ะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคด้วยค่ะ
ชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดคะ
หนูชอบเกี่ยวกับเอ่อภาษาค่ะ เคยไปแข่งกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ大家好，我叫罗云明。我今天要演讲的题目是我心目中的梦想职业。你有梦想了吗？梦想到底应该是什么？以前我的梦想是当老师、医生，这些看起来都是老师父母从小给出的标准答案。但现在想想，这真的是我想要的吗？答案不得而知。每个人都有自己的梦想，也有自己的梦想职业。但现在上高三了，该真正的为自己将来工作做一个完美的设计了。我的职业梦想是什么？现在我知道了，我的理想是当一名成功的商人。而大家都知道，当商人并不是容易的事情，你必须要的经营经验，同时具备原因是资金能力。谢谢。คือเรียกครูทัวร์ค่ะ เคยแบบพูดไว้ว่าทุกคนอ่ะต้องมีความฝันเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าไม่มีแบบเราจะนำเอ่อดำเนินชีวิตต่อได้ยังไง และทุกคนอ่ะมีความฝันเป็นของตัวเองไหม ทุกคนอ่ะก็ต้องมีความฝันเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีก็จะไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ใช่ไหมคะ และความฝันที่แท้จริงของหนูอ่ะคืออะไร ความฝันที่แท้จริงของหนูก็คือการที่ได้เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ แต่ทุกคนก็รู้ว่าเอ่อการที่จะเป็นนักธุรกิจมันไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบได้ง่ายอะค่ะ มันต้องฝึกฝนประมาณนี้ค่ะ
Wow.